สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำอุทยานแห่งชาติที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติ Fiordland นะคะ โดยในทริปนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นเดินทางจากเมือง Te Anau ค่ะ เราก็เดินทางไปที่อุทยานกันเลยนะคะ วิวระหว่างเดินทางคือสวยงามแบบนี้เลยค่ะทุกคน ใครที่สายเดินทางนะคะ สายท่องเที่ยวสายเดินป่า ต้องมาอุทยานแห่งชาตินี้เลยค่ะ โดยอุทยานแห่งชาติ Fiordland นะคะ เป็นอุทยานแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดของประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ อีกทั้งนะคะยังเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติและวัฒนธรรม ที่องค์กรยูเนสโกนะคะ ให้การยกย่องอีกด้วยค่ะ โดยที่นี่นะคะจะมีความสมบูรณ์ของธรรมชาติและสัตว์ป่า ที่ทุกคนคือควรจะต้องลองไปกันสักครั้งในชีวิตนี้ค่ะ ที่นี่นะคะจะมีกิจกรรมทั้งล่องเรือนะคะ แล้วก็เดินเทรลค่ะ เหมาะสำหรับสายที่ชอบเดินป่ามากๆ เพราะว่าบรรยากาศมันดีมากค่ะทุกคน โดยบรรยากาศที่นี่นะคะจะมีน้ำตกที่ไหลลงมาจากหุบเขานะคะ ซึ่งหุบเขาที่นี่นะคะ จะถูกธารน้ำแข็งนะคะ กัดเซาะทำให้มีบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้เลยค่ะ และยังมีพันธุ์ป่าไม้นะคะ ที่อุดมสมบูรณ์มากๆทำให้ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติเลยค่ะที่นี่นี่นะคะ จึงเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์กนะคะ ที่ทุกคนห้ามพลาดเมื่อทุกคนไปเที่ยวเกาะใต้ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจสามารถติดต่อเราได้เลยนะคะ ที่ทาง Charis Study Abroad ค่ะ และใครที่อยากชมวิวเมืองนิวซีแลนด์สวยๆอีกนะคะ สามารถกดติดตามเราได้เลยนะคะ เรายังมีอีกหลายเมืองที่จะพาทุกคนไปดูกันค่ะ ไว้เจอกันค่ะ